โอ้โห
ก็บริการให้กับช่างนะน่ารักมากเลยนะ
บางนี้กินพักหลายๆบางนี้
แมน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 มันพักหลาย
เดี๋ยวบอกการงานประสาน
เป็นพ่อครัวดิ
ร้อยอย่างเดียว
อร่อย
ๆอาหารเย็นนี้
ยังมาได้
คอยกำลังสิจ้าเข้าปากแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึกยากซ้ำโอ้ยเนาะ
เอา
อุ้ยคำมันหันสิแซ่บได้คำต่อไปมันสิแซ่บป่ะบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่โอ้โหยังไม่ตักเลย
ของลุงพันใน
ไม่ได้กินนักตอนเลยดิ
เอาลุงตักผักแน่
เออพักไหมพักไหมกินหลายๆทำไมพักค่ะ
บริการเขากับตักพักให้เขา
อ๋ออ๋อที่เหลือที่คือว่าเนื้อไว้ให้เจ้าของ โอ้ครับโอเคครับรู้เรื่องครับ
แก้ว
บ่มีผู้ใดจักควบมันน่ะดอก เอาผักมาลงนี่ผักลงอืม
อ้าวช้อนช้อน
ใส่เลยใส่เลย
ช้อน
น้ำเด้เนาะ
จับที่หา
ผักเต็มเต็มๆเลย
มาเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วพอก่อนผักอ่ะเอ้า
พอพอแล้วพอแล้ว
มาบ่
มา
ใส่ซุปก้อนน้ำซุปก้อนไม่ได้ต้มบ่
เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำในนี่ลุงเอาน้ำมักเนี่ยเอาน้ำมักในไทย
น้ำมันกันเลย
เออ มันก็พอดีลุง มันนวดเด้ลุง
แค่นี้จะต้มซุปก้อน
แต่ก็มีสุกก่อน
บอสสุดแรกไปสุดแรกข่อยก็ใส่รสดีเลย
สุกก่อนต้มยำก็ซื้อมา
อืม
ให้มันเดือดก่อนค่อยเอาลงเนื้อยังแซ่บ
อืม
ในต้มอะไรนี่
ตำมึก
บ่มันต้มบ่
โอ้ปลาหมึก
เออมาถึงตัว
ตำมึก
โอ้ยลูกกินเหมือนซุกี้เลยว่ะ
หนวดหมึก
ใส่น้ำจิ้มซุกี้เหรอ
อร่อยมาก
โอ้โห
ก็สุกี้
คำใหญ่ว่าจะโดนหมึกนะโดนมะขามป้อมครับ
ดูลุงนะ
โอ้ถึงหมึก
ทำเทศ
คือบะพิษตาม
เอาไหมเอาไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มาติดตักมือกันเนาะ
แม่ม
แมนบ่เบิ่งให้ดีเด้อแมนบ่
แมนแมน
อ่ะโอเค
มึกสมนี่
บักสม
มึกสม
อันนี้แซ่บอันนี้ยำเบิดกาบเลยยำเบิดเปลือกมันเลย
อ้าวบ่เชื่อมึกสมนี่มันนี่นะ
มึกสมฮะมึกสม
นัวดีว่ะ
เป็นไงมุกสมก็มารับตาว่ะรับตา สม เออมุกสมมารับตาจะได้ว่ากี่ตัว
มันไงง่องเด้บัดนี้ก็คางประตูอ่ะวะนะ
นะ
ไงง่องเด้บัดนี้ตัดจ้างแอดตลอด
มันแลนไปลงคลิปแล้วเพิ่นก็มาอีกแลนไปลงคลิปเพิ่นก็มาอีก
แต่ ประตูเลยไปลงคลิปแล้วก็มาหาวงกลมเลยไหม
โอ้ยมันคือหันหน้ามาใส่ข่อยแม่พ่อ
มันตกคอดิว่า
หมุนทั้งพี่หมุนทั้ง
นี่หยังบัดนี้ นี่หยังบัดนี้
เอฟซีข่อย
โอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ย
เจ้าจะหันอหยังเมมาทางนี้ดอกการไปทางพี่เด้อเนาะ
เออ
โอ้
เอ อย่าเด้อแก้วที่สองอะเด้อ
สี่มันยังแมน
โอ้ยจังเห็นเฮ็ดจังไดทั้งไอ้ไล่สดและทั้งลงคลิปแหม
เออ
เนาะลุงเนาะ
เอา เจ้าเวลาได้สดบัดนี้
ไล่สดตัว
กินบ่ปากบ่บอกกับผู้ใดละบัด
ได้บอก
ลงหมดแล้ว
เอาคือลงสั่น
มันเลยเวลาแล้ว
บอกได้มันก่อน
มันฮ้อนบอกบ่ได้มันฮ้อน
เพื่อไล่สดเด้อพี่น้องก็ไป
เท่าไหร่ไปติด
บ่บ่บ่ให้ไล่
เบาผืนคน
กำลังสิบอกปืนคนแหม เจ้าก็เลย
เฮงๆเฮงๆเออ
โอ้ย
ฮ้อนบ่
โอเคนะคะฝาก
ป้าป้าปิดเฟซแน่น่ะ
ใครอ่ะโอ้ยเฟซก่อนสามีมึงเฟซเจ้าไปยังพวก
บ่เบิ่งไฟเจ้าของไหมบอกผู้อื่นปิดแฟลช
จะจัดการยังไง
ว่าเลื่อมตาบ่
โอ้ยของเขาเริ่มตามของคนเนอะ
ไฟเจ้าของอ่ะนะแย่งตาผู้อื่น
พ่อพี่เองกับพ่อพี่เองมันเราสับลา
เออ
สร้างเป็นอิ่ม
ชีวิตขาดไฟไม่ได้
เหลือเบิ่งแม่เห็นหยังเนาะ
เนี่ยเบิ่งกล้อง
เนาะนึกว่าเหล็กแปดมันเป็นเหล็กซิปเลยบอกโอ้ยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะทุกคน
เดี๋ยวป้าไปคุยกัน
เขาแสบแสบนัวๆค่ะพี่น้องดีมีไงค่ะทีพีสกินนะคะ
โอ้คือเป็นตาแซ่บให้อันนั่นน่ะ
อันใดล่ะ
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
เบิร์ด
ว่าสีนี้ ว่าสีนี้เมื่อเนียนแหม
อืม
สวัสดีครับพบกับ
นูสายซ่อนแม่เฒ่า
ช่างพง
อันนี้อันนี้มีคนไต่เหรอ
สี่ที่น่ารักทุกท่านนะครับหลังจากที่
บอสนี่ก็ได้
เราทำงาน
โดนไปแล้วได้คนหนึ่งบาทปากเลยนะ
เออบาทโลดน่ะ มันปากเข้าดอก
รับประทานอาหารด้วยกันนะครับเนาะเอ่อเมื่อวานป้าแตนก็
ป้าดพี่น้องเอ้ยมีแต่คนอยากกินข้าวนะแม่ซีร้อยกว่าท่าน มาเด้อพี่น้อง
เออเมื่อวานเอ่อป้าแตนเอาแจ่วให้พวกเราทานเนาะแสบท้องเลยนะครับ
ท่าอย่างเนอกบัดนี้เนาะ
วันก็จัด
โอ้นี่เด้อตอนมันใหม่นี่
แต่
ต้องคลิปไปข้างเท้าเอาเด้อเบ้อ
แต่มันเป็นแจ่วฮ้อนนะครับพี่น้อง
ให้ก็กินแจ่ววะ
แจวคนละถุงนะครับเมื่อวานโอ้โหป้าทำได้นะ
เออ
แต่วันนี้ก็แจวจริง ๆนะครับ แต่โอ้โหนะครับเออมันเป็นแจ่ว
ไปซื้อขอจานไปนั่นแน่
พวกตัวท่านนะ
จานป้า
โบแล้วยานเป็นพี่ปอบ
นี่นะครับ
ยานเป็น
พี่ชัยก็กินแบบไม่พูดไม่จานะครับนะ
จริงๆพี่ชายเลยอิ่มแล้วนะแต่ว่าครูจ่ายให้อีกจานหนึ่งแบบเต็มๆ
กินอย่างเดียวนะ
กินอีก
พี่ชาย FC บอกขอเสียงพี่ชายหน่อย
มียำปลาหมึกด้วยนะครับผมเนาะ
เอาไม่ไม่จุกู้เหรอ
คำแล้วกูก็ได้
ขอเสียงลุงพลหน่อย
คุณใบเอาไหม
ขอหน่อยเนาะบ่ได้ขออะไร
ห้าร้อยยี่สิบห้าท่านเอาไหมคะ ป้าเขา
ฮะอีหยังก่อโอ้หนาเซเว่นบ่
ฮะ
หนาเซเว่นนั่นบ่
ไปข้าวปลอมฉันจะยังเป็นข้าวจริงอยู่
เนาะ
อย่าสารแน่อย่า
เอาแล้
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วพี่น้อง
เอาแล้วบัตรนี่
จัดบ่
อืม
จัดไป
จัดอีกบ่มื้อนี้นะ
ปลาลั่นขอยจะบ้านตรง
เอา
ฟาลั่น
บ่ลง
เอ้าลุงมีปลาลั่นบ่
ย้อนยำย้อนยำฟาลั่นจัดแน่จัดแน่อยู่
มื้อคืนจัดจนดังจนโอ้คนสิออกไปจะเอาคลิปซะบ่
เจ้าบอกอีหยังเมื่อคืนนี่
โมนี่ก็จัด
ก็เราจัดเลยเมื่อคืน
หน้าบ้านน่ะไหม
เออ
จัดแล้วเนี่ย
เออเมื่อคืนนี้มาข้างในจัดกบกล้วย
จัดใหญ่เลย
มือแรกมันจะเย็นๆกบเสาอยู่โรงพยาบาล
เขาเคยว่าลุงพลเป็นหยังเนาะผมคือเว้าดังแท้ว่ะ
เออ
เย็นนี้เนี่ยครับผมเนาะ
จัดเลย
ที่หลังมัน
จัดแล้วจี
อดทนมานานจัด
อืมอย่าสารแหน่ปะนะ
สารแหน่อย่าสารแหน่
สาระเน
เออโอ้
เป็นผักชนิดหนึ่ง
เพิ่นปลูกสะระแหน่ไว้อยู่นั่นเด้หน้ารถตู้เพิ่นนั่นเด้
มีผักชีฝรั่งด้วยเวลา
ลุงวันนี้จัดอีกหรือเปล่า
อร่อยอร่อย
จัดอีกค่ะจัดอีก
ยังอีกหายังหาหมองจัดบ่
ประตูประตูบ้านจะแล้วพยายามมันพังอยู่มันมาแรกอย่างเงี้ยว่ะยันตัดประตู
แม่นบ่เป็นยังไงเอที
ลงถือไม้
เอาต้นฮักกินไหม
เจียวนะ
โอ้ยกินได้ผักบุ้งตอนนี้
ถอยยาถอยยาถอยยา
เดินถอยหลังก็เป็นเนาะ
ถอยหลังถอยหลังคนหนึ่ง
นี่
พี่เอา
ไปลงคลิป
ได้สองคลิปแล้ว
ลูกชิ้นฝาก
เอา
นั่นลูกชิ้นอ่ะ
เอาลูกชิ้นไปหน่อยเอาลูกชิ้นไปหน่อย
เอาตัวไหนฮอต
เอาไปเลยครับเอาไปเนี่ย
เอาไปเอาไปจักกระปุกเอาไปจักกระป๋องได้
เอาไปจักสอง
กินอะไรกันนอนกินอะไรกันนอนนั่นแหละ
สามก็ได้
พี่แอนก็ไม่ฝากเฟิร์นกับฟางเลย
เออ
เออ
หน่อย
นี่กระปุกหนึ่งแล้ว
เออ
ขอบคุณครับ
ไอ้ต้นฮักล่ะฝากนะ
ก็ คนกระปุกนึง
ต้นฮักก็เอาไปอีกดิ
เออต้นนักนี่ไงลูกชิ้นเนี่ยเอา
กินลูก
ชิ้น
มีกระปุกแล้ว
กินลูกชิ้น
แม่ไลฟ์สดอยู่
อืม
อะไรในมือน่ะ
พี่ต้นหิ้วไปไปให้น้อง
ใส่กระเป๋าเลย
อ่านี่เอาไปให้ไอเดียด้วย
ฝากไปให้อามาต่อยหน่อย
เออ
ขอบคุณค่ะ
เอามาใส่
จะเขากินบ่กินดอก
โอเคครับ
ป้าคำใสอ่ะ
คลิปนี้ฝาก
หน้าบ้านอ่ะ
เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
อันนี้
เอามาให้เหรอ.